สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยวปานคนอ้วนวิถีไทบ้านท่าแฮ่กะสิพาท่านมาตีปลาค่อหมายที่ 9 ครับท่านผู้ชม ปาโธ่ โอ้ยโธ่ เป็นตาย้านแท้อันนี้ เอา มาลุ้นกันครับ โธ่ เจาะๆ แจะๆ เสี่ยงภัยขนาดไหนนี่ท่านผู้ชมเอ้ย มันมีหญ้าครับ มันมีหญ้านี่เด้นี่ ปาโธ่ ย้านแต่งูแง้วแข้วกะปอมหั่นแหละท่านผู้ชมเอ้ย เดี๋ยวเฮาสิมาลุ้นกันหมายที่ โอ้โธ่ โธ่ ปลา ปลา ปลาครับ เดี๋ยวเฮาสิมาลุ้นกันหมายที่ 9 เนาะท่านผู้ชมเนาะ เอาอยู่ไสล่ะ เอาบ่อนเก่าเฮานี่บ่ฮึ เฮ้ย เดี๋ยวหลีกๆ มาทางนี้ครับ นี่หลุมเก่าเฮานี่แหละครับ <coughs> หมายที่ 9 นี่ จักว่าปลามันสิมา <coughs> อยู่ในหลุมเก่าเฮานี่ก็บ่จักนี่ นี่ เอา หมายที่ 9 นี่ เลข 9 นี่มันเป็นเลขอันนั้นได๋ท่านผู้ชมเอ้ย เลขมงคลนะ จักว่าสิมีแต้มอยู่บ่จักนี่ เนาะ แม่นบ่ อาจสิปั๊วใส่ได้ บ๊อบลาบขึ้นมาโตบักใหญ่โลดแม่นบ่ เอา มาลุ้นกันหมายที่ 9 นี่ คือสิเป็นหมายสุดท้ายบ่หรือแนวใด เวลาก็คือสิมืดลงแล้วเนาะ มาลุ้นกันหมายสุดท้ายกับสุดท้ายครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมเนาะ ก็คือสิเอาไว้แค่นี้แหละ สำหรับการรีวิวตกปลาช่อนเนาะครับเนาะ ก็คือสิบ่ประสบผลสำเร็จเนาะท่านผู้ชมเนาะ คือสิบ่ประสบผลสำเร็จก็บ่เป็นหยังครับ ตีปลานี่ก็มีได้แน่บ่ได้แน่ เอาไว้พบกันในเทื่อต่อไปเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ปานคนอ้วนวิถีไทบ้านท่าแฮ่ ช่องยูทูบก็กดติดตามให้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ตอนนี้ก็มีผู้ชมอยู่ประมาณ 250 ถ้าหากว่ามันบ่ลดลงได้ ก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามช่องวิถีไทบ้านท่าแฮ่ ช่องยูทูบ และก็ปานคนอ้วนเนาะครับเนาะ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อฮุ่งมื้อหน้าเด้อท่านผู้ชมเด้อ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ